สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเกม KUB Arena ฮะนะครับ ในคลิปนี้เพื่อนๆจะได้ หนึ่งนะครับ วิธี Download สอง วิธีเล่นนะครับ สาม เล่นแล้วได้อะไร สี่ กาว ข้อ สี่ นี้สำคัญมากนะครับ ฟังกันให้จบนะเพื่อนๆนะ ข้อ สี่ นี้ไม่มีไม่ได้นะครับ <laughs> มันสัมพันธ์กันยังไง ไอเกมเนี่ย KUB Arena กับเกม Bitkub Metaverse xrb Galaxy นะครับ เกม KUB Arena นะ เป็นเกมที่เล่นบนมือถือครับ รองรับทั้ง iOS และ Android แต่เป็นการ Download ไฟล์ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างเช่นถ้าเป็น Android ก็จะมาเป็น .apk เลย เพื่อนๆต้อง allow ให้มัน install นะครับ แล้วก็ allow permission นะครับ อย่างเช่นกล้องเป็นต้นนะฮะ ผมติดปัญหา สาม เครื่องผมลงได้เครื่องหนึ่ง เออ อันนี้เพื่อนๆลองดูนะ ถ้าติดปัญหาผมว่าเดี๋ยวเขาอาจจะออก patch เวอร์ชันใหม่มาเพื่อแก้ไขปัญหานะนะครับ ส่วนรุ่นเก่าๆมือถือนะ จะต้องลงพวก อ่า เอ อาร์ Support นะครับ Google Play Service นะครับ อะไรต่างๆ ที่ซึ่งเป็น extension นะ ส่วนรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ ตัว Google Play Service มันจะรวมตัว เอ อาร์ เข้ามาอยู่แล้ว อ่า เพื่อนๆหลายๆคนสงสัยว่า เอ อาร์ คืออะไรนะครับ เอ อาร์ ย่อมาจากคำว่า augmented นะครับ reality นั่นก็คือการเอาตัวโลกเสมือนกับโลกแห่งความจริงเนี่ยมาเหมือนผสมผสานกันนะครับ แล้วเกมเกมนี้เนี่ยมันผสมผสานกันยังไงล่ะ ทำไมถึงเรียกว่า เอ อาร์ ต้องบอกว่าเกมเกมนี้นะครับ เป็นเรียกว่าเกมมาตรฐาน เอ อาร์ สากลเลยนะครับ ความหมายคืออะไรนะครับ ถ้าเราพูดถึงเกม เอ อาร์ เราจะนึกถึงเกมสไตล์นี้ก่อนเลย เกมรูปแบบนี้ก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือการยิงไปที่ตัว monster ตัวบอส ตัววัตถุต่างๆ ซึ่งมันจะโผล่ขึ้นมาในมือถือของเรา ซึ่งมือถือของเราก็จะเปิดกล้องไว้นะครับ เสมือนกับว่าตัว monster ตัวนั้น วัตถุชิ้นนั้นชิ้นนี้นะครับกำลังอยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา แต่ว่าเราดูผ่านกล้องนะนะครับ มันเป็นการเหมือนผสมผสานเนาะเออโลกแห่งความจริงก็คือฉากที่มองผ่านกล้องของเรา กับวัตถุที่เกิดขึ้นมาผ่านตัวมือถือของเรานะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยเห็นหนังสือของเด็กๆนะ ที่แบบเวลาสแกนเข้าไปปั๊บอ่าพอมันเจอจับวัตถุชิ้นหนึ่งอย่างเช่นอาจจะเป็น คิว อาร์ อาจจะเป็นจุดอะไรบางอย่างที่เป็นเรียกว่าเขา mark เอาไว้แล้วว่าถ้าสแกนไปที่จุดนี้มันจะเกิดขึ้นมาเป็นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์จะมีการเคลื่อนไหวจะมีการคำรามจะมีการอะไรต่างๆทำให้เด็กๆรู้สึกเฮ้ยสนุกสนานเนาะส่องผ่าน iPad ปรากฏว่ามองผ่าน iPad เนี่ย อยู่ๆไดโนเสาร์ก็โผล่ขึ้นมาจากหนังสือขึ้นมานะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยคือเขาเรียกว่า เอ อาร์ ซึ่งมันจะต่างกับ วี อาร์ นะนะครับ ซึ่งอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเรื่องของ วี อาร์ ซึ่ง Bitkub Metaverse เขาก็มีโปรเจกต์นะที่จะทำไปในเรื่องของ เอ อาร์ และ วี อาร์ ในถัดๆไปนะครับอ่ะจบกันตรงนี้ก่อนเป็นการให้ความรู้เบื้องต้นกับเพื่อนๆด้วยเกี่ยวกับเกม เอ อาร์ นะครับ เกมนี้นะครับ หลังจาก Download มาเสร็จแล้วนะครับ มีการที่จะต้องผูกเชื่อมกับกระเป๋า Bitkub Next เออนะครับ ต้องผูกเชื่อมกระเป๋า Bitkub Next นะ กาวจุดที่หนึ่งคือผมเชื่อว่าอนาคตวัตถุไอเทมที่ได้จากเกมเกมนี้จะต้องมีโผล่อยู่ในกระเป๋า Bitkub Next นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับ วิธีการเล่นถัดมานะครับ เลือกโหมดที่จะเล่นตอนนี้เกม support อยู่โหมดเดียวนั่นก็คือโหมดสะสมไอเทมนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการยิงตัว Skeleton Rabbitian นะครับ แล้วพยายามผ่าน wave ต่างๆ ไปให้ได้ไกลที่สุดเพื่อที่จะให้ได้โอกาสหมุนสล็อตเพื่อให้ได้ของรางวัลนะครับ ตอนนี้มีอยู่ สี่ ชิ้นนะ เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกันนะครับ ส่วนในหน้าจอที่ผมแชร์อยู่นะ มันมีเรื่องของการเข้าร่วมอีเวนต์เพื่อกำจัดบอสรับรางวัลอะไรอย่างนี้ มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเขามีอีเวนต์นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะ อันนี้เราเอากันแค่แบบ basic ก่อนนะ คือเพื่อนๆสามารถ Download ลงเข้าสู่โหมดสะสมไอเทมและเล่นได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลง detail รายละเอียดกันเลย เล่นไม่ยาก ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนว่าเล่นไม่ยาก เล่นได้แบบมี limit เวลาจำกัด อ่ะ เดี๋ยวพูดว่ามันจำกัดยังไงนะครับ ของที่ได้มาน่าจะถูกนำไปใช้ได้ในเกม Bitkub Metaverse นะครับ ใช้เวลาเล่นไม่นาน อ่า นะครับ อ่ะ มาดูกันครับ หลังจากเราเข้าเกมมาแล้ว ผูกกระเป๋า Bitkub Next เรียบร้อยนะครับ มันจะมีให้เลือกโหมด แนะนำวิธีการเล่นอะไรต่างๆนานา ผมว่าเพื่อนๆ ไม่ได้ยุ่งยาก ไม่ได้ยากเกินไปเกินมือเพื่อนๆหรอกนะครับ หลังจากเข้ามาสู่โหมด มันจะมีตัวน้องซอมบี้แรบบิเทียนขึ้นมาให้เรายิงฮะ มันจะมี wave ที่หนึ่งอ่าอาจจะง่ายๆก่อน ไปสู่ผ่านไป wave ที่สองอ่าผ่านไป wave ที่สาม ผ่านไป wave ที่สี่ จะเริ่มยาก ตัวซอมบี้เริ่มเยอะอ่าเริ่มเข้าใกล้เรา เริ่มทำร้ายเรา เราจะมี stamina ของเรานะครับ หลังจาก stamina เราหมดก็แปลว่าเราตาย เราฆ่าได้กี่ตัว เราอยู่ wave ที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นเนาะเออตัว wave นะนะครับ นี่ wave จะอยู่ข้างบนนี้นะนะครับ แล้วก็คือตัวนี้จะบอกว่า เอ้ย เราฆ่าไปกี่ตัวแล้วนะครับ น้องซอมบี้ก็จะโผล่ขึ้นมา เราก็เปิดกล้องนะนะครับอ่าอันนี้เป็นหลังตู้ผมเองนะครับ <laughs> ตู้เสื้อผ้านะเอออ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เขาจะบอกมาว่า อ่ะ สมมุติว่าเราแพ้ แพ้แล้วนะครับ แล้วเรา อ่า แพ้แล้ว เออ เราแพ้แล้วแหละ ใช่ <laughs> นะครับ และเราอยู่ wave ที่เท่าไหร่ มันจะบอกมาว่าเนี่ย เคลียร์สามทับห้า แปลว่าผมอยู่ wave ที่สาม นะครับ ก็คือด่านที่สามมาพูดง่ายๆเลย ผมอยู่ด่านที่สาม จบ ที่ด่านที่สาม ฆ่าไปทั้งหมด สามสิบ ตัวด้วยกันนะครับ มันจะมีให้เพื่อนๆกดปุ่มรับรางวัล นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปฮะ และโอกาสในการที่เพื่อนๆจะได้รับรางวัลคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงเนี้ย เท่าที่ผมเล่นนะ พอดีผมเล่นยังไม่มากพอหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ พอดีแบบส่งไปให้สกอร่าเล่นด้วยนะครับ นั่นก็คืออ่าเราลูกๆของผมนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าเขาฆ่าไปแค่ห้าตัวเองฆ่าไปแค่สิบกว่าตัวเอง แต่ผมมายิงไปสามสิบกว่าตัวอะไรเงี้ย ผมได้โอกาสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองในการได้รับไอเทม แต่ผมฟังมาจากลูกผมก็บอกว่าอะไรเพิ่งยิงไปห้าตัวสิบสองตัว ทำไมโอกาสได้เปอร์เซ็นต์ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ฟังหูไว้หูนะเพื่อนนะ ลูกผมยังเด็กนะ เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะผมก็ยังเล่นไม่มากพอนะ แต่ผมคิดว่านะ เอ่อ มันน่าจะขึ้นกับ wave ที่เพื่อนๆไปถึง ยิ่งเพื่อนๆไปได้ wave ไกลเท่าไหร่ โอกาสที่เพื่อนๆจะได้รับไอเทมยิ่งมากเท่านั้น นะครับ อย่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็หนึ่งในสาม โอกาสที่มันจะออกมาเป็นกากบาทหรือไม่ได้ของก็มีนะครับ อ่ะ กดรับรางวัลเสร็จนะครับ นี่อย่างอันเนี้ยผมไป wave ที่สี่ เพื่อนๆจะเห็น นะครับ มันจะเพิ่มโอกาสเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ห้าสิบ ห้าสิบ ละ ที่โอกาสที่เราจะได้ไอเทมเนาะ เออ นะครับ สุดท้ายไปหมุนทำการหมุนสล็อตฮะนะครับ ของจะมีอยู่ สี่ อย่างด้วยกันนะเพื่อนนะนะครับ อย่างอันเนี้ยสิ่งที่ผมได้คือแคปซูลเพิ่มพลังโจมตีนะครับ อ่า แคปซูลเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ซึ่งในระหว่างเกมเพื่อนๆก็สามารถเอามาใช้ได้นะ แต่มันมีกาวว่าเพื่อนๆสามารถเอาไอเทมเหล่านี้ นะครับ ไปใช้ในเกม Bitkub Metaverse ได้ อันนี้ต้องบอกว่าผมไม่ได้พูดเองนะ ผมไม่ได้พูดเอง ผมไม่ได้ปล่อยกาวนี้เองนะครับ มันมีออกมาจากในงาน Meet Up นะครับ ของ Kub Chain ที่ผ่านมานะ เข้าใจว่ามาจากพี่สำเร็จ อ่ะ ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะพี่นะ <laughs> นะครับ เออ นะครับ สามารถนำไปซื้อขายไอเทมชิ้นเหล่านี้ได้ในอนาคต นะครับ แต่รับผิดชอบกันเอาเองนะ เออ เพราะว่ามันเป็น พี ทู พี ไง เกิดการโกงการอะไรกันขึ้นมาก็ไปรับผิดชอบตัวเองกันเอานะ นะครับ อ่า อันนี้คือพยายามโขดมาแล้วนะครับ จากคำพูดของพี่สำเร็จนะ นะครับ เพราะฉะนั้น กาวที่สำคัญคือ มีความเชื่อว่า ไอเทมทั้งสี่ชิ้นนี้นะครับ สามารถนำไปใช้ในเกม Bitkub Metaverse หรือ xrb Galaxy ได้ตอนที่ดันเจียนมา คำถามคือ dungeon จะมาเมื่อไหร่ รอกันมานานแล้วนะครับ ในเกม Bitkub Metaverse นะฮะ คำตอบคือ ประมาณเดือนแปดนะครับ ประมาณเดือนแปด นั่นก็คือสิงหาคม นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันนะเพื่อนๆนะ ก็ต้องยอมรับแหละว่าณตอนนี้เกม Bitkub Metaverse ทำได้ค่อนข้างดีนะคำคำคำว่าค่อนข้างดีของผมคือ อย่างเช่นเวอร์ชันมือถือ นะครับ ผมไม่คิดว่าเขาจะออกฟีเจอร์มาได้ถึงขนาดนี้นะ เออ หมายความว่าสามารถที่จะทำ action นู่นนั่นนี่ได้อะไรเงี้ยผมผมตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะสามารถเอ้ยเดินเก็บ node ได้ขายของที่สัมปทานได้ สามารถที่จะคือไม่คิดว่ามันจะแบบทำได้ถึงขนาดนี้ในเวอร์ชันแรก ๆ ที่มันออกมา เออ แต่ปรากฏว่ามันทำได้ แต่ถามว่ายังมี bug ไหม มีนะครับ บางทีเราก็ตกไป ในหลุมบ้างในอะไรบ้างอ่ามันจะมีอ่าฟังก์ชันนะ help me นะครับ ไปที่ setting เนาะเออแล้วก็กด help me ออกมา gameplay แล้วก็กด help me มันจะไปโผล่ที่น้ำพุฮะนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีปัญหานะครับ บางทีเลเวล ของสัมปทานก็อยู่สูงจากพื้น ผมกระโดดยังไงก็ไม่ถึงนะ เข้าเกมใหม่เออมันก็หายไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังมี bug อยู่บ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าเกินความคาดหวังของตัวผมเองนะ เออ นะครับ ถึงเกมมันจะมาช้า แต่มันยังมา เรามารอ dungeon ไปพร้อมๆกันเพื่อนๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปถึง Bitkub Metaverse เดี๋ยวผมจะตบท้ายอีกนิดนึงเนาะกับ Bitkub Metaverse นะนะครับ อ่ะ เอาเรื่องนี้ก่อน KUB Arena ไปบนไปแวะอีกแล้วนะครับ Crypto Rock นะครับ แวะเรื่อยนะ ทั้งเอางี้ทั้งสี่ item มีอะไรบ้าง และที่จะเอาไปใช้ได้ในเกม Bitkub Metaverse เนี่ยนะครับ มันมีอะไรนะครับ ตามนี้เลยครับเพื่อนๆ หนึ่งแคปซูลเพิ่มพลังโจมตี นะครับ สองแคปซูลเพิ่มพลังป้องกัน สามแคปซูลเพิ่มพลังชีวิต เพิ่ม stamina นะครับ หนึ่งคือเพิ่มพลังโจมตีคืออาจจะยิงโป้งเดียว อ่า ตัวซอมบี้ไปเลย สองเพิ่มพลังป้องกันเวลา ซอมบี้มันโจมตีเราเราจะลดพลังตัว เอช พี เราจะลดช้าลง นะครับ ขอโทษนะตอนแรกผมใช้คำว่า stamina ใช่ไหมขอโทษขอเปลี่ยนเป็น health power นะครับตัว เอช พี นะ stamina ไม่มีนะในเกมนี้นะนะครับโอเคไปต่อฮะ แคปซูลเพิ่มพลังชีวิต อ่าอย่างเช่นว่าตัว stamina เราลดแล้วเราทานเพื่อเพิ่ม stamina อ่าตัว health power เอช พี ของเรานะครับอ่า แคปซูลฟื้นคืนชีพเอออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะตายไปแล้วกดใช้มันจะทันไหมอ่ะ ไม่แน่ใจนะครับยังไม่เคยได้ลองใช้ของกับเกมเกมนี้และคิดว่าไม่อยากจะใช้เพราะว่ากว่าจะสุ่มได้มามันก็ใช้ดวงและใช้เวลาอยู่พอสมควร อยากจะกาวเก็บไว้ว่าจะเอาไปใช้ใน Bitkub Metaverse ฮะเพราะถ้าถามว่าสี่แคปซูลนี้ ไปอิงกับเกม Bitkub Metaverse ตอน dungeon มาได้ไหม เฮ้ยมันได้นะ เพิ่มพลังโจมตีได้สิ เพิ่มพลังป้องกันได้สิ เพิ่มพลังชีวิตได้สิ คืนชีพ อืม ต้องได้สิ มันเป็นตามมาตรฐานนะ ของเกมเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่กล่าวไว้แล้ววันนั้นเข้าร่วม ในงาน Meet Up นะ เออ ผมว่า รับกาวกันไปเต็มๆนะครับ ส่วนถ้ากาวนั้นมันไม่มาจริงๆนะ ขออนุญาตอย่ามาลงที่ Crypto Rock นะ ไอผมเองก็รับฟังมาอีกทีหนึ่งนะครับ รับฟังมาอีกทีหนึ่ง แต่ในใจลึกๆนะ ถ้ามันเป็นคำพูดที่ออกมาจากพี่สำเร็จอะ เออ ถึงแม้ มันจะช้า แต่มันมานะ นะครับ อย่างเช่นอะไร เมื่อก่อนนี้มีบัฟ มีโซฟา มีนั่นมีนี่เนาะ เคยพูด โอ้ กว่าจะใช้ได้ โอ้ นานเป็น ครึ่งปี กว่าจะ ได้ใช้บัฟจริงๆ แต่สุดท้ายมันได้ใช้นะเพื่อนๆนะ เออ บัฟฟาร์มอะที่ผมทำคลิปไปอะนะครับ เรื่องของการจากที่ฟาร์มปกติลงได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆมีบัฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นเพื่อนๆลงได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ อย่างเงี้ย เออ สุดท้ายมันก็ใช้ได้กับเวอร์ชันมือถือนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาเคยพูดออกมานะครับ ยัง ยังเชื่อถือได้อยู่ ยังเชื่อถือได้อยู่นะครับ ยังเชื่อถือได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีเวลานะครับ ก็เล่นกันไว้ฮะ เก็บสะสมกันไว้ นะครับ วันหนึ่งที่มันจะต้องใช้ มันอาจจะมีมูลค่าขึ้นมาก็ได้นะครับ พี่สำเร็จพูดถึงขนาดว่า เออ ถ้าจะซื้อขายกัน ก็ซื้อขายกันได้ แต่ไปรับผิดชอบกันเอาเองนะครับ แล้วณวันนั้นที่ Bitkub Next รองรับไอเทม สี่ อันนี้ น่าจะต้องมีการ ไม่รู้นะ ราคากลางมันจะมาจากตรงไหน ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ วันนี้เล่นได้ก็เล่นสะสมกันไว้ครับเพื่อนๆนะ ผมก็มีสกอร่าของผมแล้ว สบายแล้ว <laughs> นะครับ ส่งมือถือให้ลูกฮะ แล้วให้ลูกๆจัดการให้นะครับ โอเคเพื่อนๆนะครับ อันนี้คือกาวของ เกม KUB Arena เล่นไม่ยาก ใช้เวลาไม่เยอะ limit มันจะอยู่ที่ตรงนี้ฮะนะครับ คือในหนึ่งชั่วโมงนะ เพื่อนๆจะสามารถเล่นได้ประมาณ ห้า ครั้ง เล่นได้ ห้า ครั้ง นะครับ เล่นครบ ห้า ครั้งเพื่อนๆต้องรอ นะครับ มันเริ่มนับเวลาจากเมื่อไหร่นะครับ เริ่มนับจากเพื่อนๆเล่นครั้งแรก เออ พอเพื่อนเล่นครั้งแรกมันจะรีให้ใหม่นะครับ รีให้ใหม่นะครับ เขาเรียกว่าเป็นพลังงานเพื่อเล่นอีกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ชั่วโมงก็เล่นได้ประมาณ ห้า ครั้งนะครับ มีเวลาก็เล่นแก้เหงาแก้เซ็งไปสะสมของไอเทมไปนะครับ เผื่ออนาคตได้เอาไปใช้ในเกม Bitkub Metaverse อ่า อันนี้ก็ลองนะฟังกันดูนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ลอง อ่า นะครับ โหลดมาเล่นกัน นะครับ นี่ก็เป็นเกม KUB Arena ต้องบอกว่าใช้ ผมขออนุญาตใช้คำว่าเป็นเกมคั่นเวลาในระหว่างที่เรารอ dungeon มานะครับ เพราะว่ากว่า dungeon จะมาตอนนี้ต้องใช้เวลาประมาณ สามสี่ เดือนถูกไหม อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีเวนต์คั่นเวลานะครับ อ่า แล้วก็เป็น เกมมาตรฐานตามแนว เอ อาร์ นะ น่าจะเป็นตัว Pilot Test อะผมเชื่อว่าเป็นประมาณนั้นเลยของทางตัว Project Bitkub Metaverse เองนะครับ แล้วก็ เอามาใช้เอามาเป็นตัวที่ดึงดูดให้คนได้รู้จักเกม Bitkub Metaverse เพิ่มขึ้นมากด้วย เพราะว่าพอรู้จัก KUB Arena เอ้ย มันคืออะไรอ่ะอ่ะคนเริ่มสงสัย พอมาเริ่มทำความรู้จัก อ้าว อ๋อเหรอ มันมีเกม Bitkub Metaverse ด้วยเหรอ อ่ะ คนก็จะเริ่มรู้จักเกม Bitkub Metaverse อ่ะ เริ่มไปเล่น Bitkub Metaverse นะครับ อ่ะ โอเค เมื่อกี้ทิ้งไว้ว่าอยากจะพูดถึง Bitkub Metaverse นิดหนึ่งใช่ไหม ตอนนี้นะครับ ผมมองว่าตัว Bitkub Metaverse เองเนี่ย มองว่าเป็นเกมได้ไหม ถ้าถ้าตอนนี้เลยนะ ที่มันมีฟีเจอร์อยู่เท่านี้นะ ผมว่าผมยังไม่อยากใช้คำว่าเกมกับ Bitkub Metaverse เออ นะครับ เพราะมันยังไม่มีเขาเรียกว่า mission นะ ยกเว้นเพื่อนๆจะตั้ง mission เองนะ เออ เพื่อนๆจะตั้ง mission เองว่า อ่ะ ผมจะทำการ craft กระเป๋าให้ได้ อย่างนั้นอย่างนี้ แต่การ craft กระเป๋ามันเป็น mission ที่เร้าใจท้าทายเพื่อนๆไหมเออ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ หรือเพื่อนๆจะหาเงินจากเกม Bitkub Metaverse ให้ได้เท่านั้นเท่านี้ต่อวัน อย่างนั้นอย่างนี้ สำหรับตัวผมเอง ผมยังมองว่ามันยังไม่ใช่ ผมยังเรียกเกมได้ไม่เต็มปาก ผมเรียกอย่างนี้เลย จนกว่า dungeon จะมา อืม ส่วนเกม Morning Moon Village ผมเรียกใช้คำว่าเกมได้เต็มปากนะครับ ผมจะมีอีกคลิปหนึ่งบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่า ผมจะเปรียบผมเป็นความในใจแล้วกัน เป็นความในใจของ Crypto Rock นี่แหละนะครับ ซึ่งอยากจะพูดถึงเกม Morning Moon Village อยากจะพูดถึงเกม Bitkub Metaverse นะครับว่าอ่ะเรามองเกมว่ามันคืออะไร เป้าหมายของเพื่อนๆในการเล่นคืออะไร เพื่อนๆมีความสุขในการเล่นเกมไหม หรือเพื่อนๆต้องการที่จะต้องการรายได้อย่างเดียว ไม่ได้ต้องการความ entertain ทำมันไป เพราะมันไปได้เงินก็เลยทำมันนะครับ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูด อยากจะเหมือนกับลองให้แง่มุม ลองให้เพื่อนๆลองย้อนกลับไปคิดนะ ความจริงผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะคิดเอง คิดคิดเองอยู่แล้วแหละ เออ น่าจะอยู่ในใจของเพื่อนๆแต่ละคนแหละนะครับ แต่ทีเนี้ยผมก็อยากจะลองปล่อยแนวชุดความคิดของผมอะว่า เออ เฮ้ย ผมคิดอย่างนี้นะ ผมมองมันอย่างนี้นะ แล้วอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ให้เพื่อนๆได้ลองไปคิดมองหรือต่อยอด หรืออะไรบางอย่างต่อนะ เพราะตอนนี้อ่ะยาวต่ออีกแล้วอ่ะอีกนิดนึงแล้วกันนะนะครับ ตอนนี้ก็ไป สิบแปด นาทีแล้ว <laughs> คือต้องบอกว่า KUB Arena ไม่มีอะไรเลย เป็นเกมง่ายๆนะ เออนอกนั้นน้ำทั้งนั้นเลย แต่ฟังไปเถอะนะครับ เกม Morning Moon Village นะครับ ถามว่าตอนนี้ประสบปัญหาไหมนะครับ ตอนนี้ประสบปัญหาไหมอ่ะเดี๋ยวกลับไปหน้านี้ก่อนนะประสบปัญหานะครับ ประสบปัญหา แต่ผมจะไม่พูดถึงปัญหาจนกว่านะครับ patch ใหม่จะมา patch อะไร patch Haunted Forest นะครับ patch ใหม่จะมา Spider Farm จะมา Automata จะมานะครับ ยังเรียกว่ายังมีอะไรที่รอพวกเราอยู่กับเกม Morning Moon Village นะครับ แต่ณวันนี้ที่ลูมิราคาอย่างนี้นะครับ ของในเกม เอ็น เอฟ ที ราคาอย่างนี้นะครับ ผมก็อยากจะเรียกว่าเปิดเอาแชร์มุมมองของผมกับเกมเกมนี้เกม Morning Moon Village นะครับ อยากจะแชร์มุมมองของผมกับเกม Bitkub Metaverse นะครับ ส่วน KUB Arena ผมผมไม่นับว่ามันเป็นแบบ big game อะไรเงี้ยนะ มันเป็นแบบเหมือนกับมินิเกมนะ เออผมมองเป็นเออเขาเรียกว่ามินิเกมแล้วกัน มินิเกมคั่นเวลา มินิเกมที่ทำให้เราได้รู้จักกับเกม เป็นสะพานเชื่อมไปสู่ Bitkub Metaverse อืมผมเชื่อว่ามันมาดึงดูดตรงนั้น แล้วเป็นเกม pilot ทดลองมาคั่นเวลา ผมมุมมองผมเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ จาก KUB Arena ที่ความจริงก็ความจริงพูด ห้า นาทีก็จบนะ KUB Arena นะครับ ลากมาได้ ยี่สิบ นาที ไม่ใช่ Crypto Rock ทำไม่ได้นะครับ บอกเลย <laughs> นะครับ อ่ะโอเคครับ แล้วก็เออล่าสุดขอบคุณนะ พี่บอลนะครับ มาสนับสนุนช่องด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย เพิ่งเห็นรายชื่อพี่บอล แล้วก็ตกลงรู้แล้ว อ่า คุณเกิกฤทธิ์ก็คือ อ่า น้องวิมนั่นเอง โอ้ ขอบคุณน้องวิมด้วยนะครับ มีผู้สนับสนุนช่องเพิ่มมาด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นหน้าที่ของ Crypto Rock ที่ยังคงต้องอยู่ตรงนี้เพื่อเพื่อนๆต่อไปนะนะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับเกมที่อยู่ใน Bitkub Chain นี่แหละ ต้องขออภัยด้วยว่าบางเกมก็ไม่ได้เล่นนะครับ เวลาก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ <laughs> ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดเนาะ เออ เพื่อเพื่อนๆแหละนะครับ อ่า ทั้งๆที่ในความจริงเนี่ยนะครับเขามี Meet Up นะ เออ ของ Bitkub Chain เกม เกม Meet Up นะ ซึ่งมีหลายเกมมาเลยนะครับ อ่า นะครับ แต่ตัวผมเองก็ไม่มีเวลาที่จะไปสัมผัสทุกๆเกมเนาะนะครับ ก็ต้องขอไปด้วย อย่างเช่นเกม KUB Arena นี่ผมก็ต้องไปบรีฟกับ อ่า อ่า คุณเอ็มนะ กับพี่พงษ์นะ เออถึงได้เข้าใจว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ เออ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอบคุณด้วย ขอบคุณคุณเอ็ม ขอบคุณพี่พงษ์ด้วยนะ นะครับ หลังๆต้องเริ่มไปหาข้อมูลจากเพื่อนๆแล้วใน Discord นะครับ หาหาหาเองนี่ใช้เวลานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนสำหรับ KUB Arena นะ ห้า นาทียืดมาเป็น ยี่สิบ ได้ ไม่ใช่ Crypto Rock ทำไม่ได้ ลาตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ